กินแซนด์วิชนะ
During the uh, living room, right?
ฮะ มากินอาหารเย็นนะคะ มาร้านซีฟู้ดตรงนี้ค่ะ สามปีที่แล้วแม่บ้านก็มาร้านนี้แหละค่ะ เป็นซีฟู้ดค่ะ
A lemon. I'm squeezing a lemon.
Continue for three miles.
คืนแรก Summer House เตรียมตัวขึ้นนอนค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ มืดตึ๊ดตื้อเลยนอกบ้านเงียบเงียบ เงียบมาก พามาส่องบรรยากาศช่วงเช้าของอ่า ทะเลสาบ จังหวัดเมนนะคะ ที่เมนค่ะ นี่เป็น เช้าวันแรกของเรา มาถึงเมื่อวานนี่ตอนบ่ายสี่โมงเย็นค่ะ แม่บ้านจะใช้เวลาอยู่ตรงทะเลสาบจุดนี้นะคะ บ้านพักตากอากาศอยู่จุดนี้ประมาณ ถึงวัน อ่า พุธนะคะ ถึงวันพุธค่ะริมทะเลสาบ
เห็นบรรยากาศ
ช่วงเช้าว่ามันจะเป็นยังไง หมอกอยากหนาน้อยนึงประมาณนี้ค่ะ แต่ก็ดูสวยค่ะ มาแอบส่องดูปลาดูนก บ่เห็นจักตัวเพื่อนพอตะวันขึ้น สายหน่อยก็จะมีแสงแดด หน่อยๆค่ะ แม่บ้านเห็นเขาเอาเรือออกแล้วตรงจุดนู้นค่ะ เห็นหน่อยๆค่ะ โอ้ยชอบจังเลยบรรยากาศบริสุทธิ์ผุดพองดีค่ะ แม่บ้านก็จะเดินเลาะเลียบมา ตามโขดหินนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ เดินมาได้ครึ่งหนึ่งค่ะ แม่บ้านเดินมาได้ครึ่งหนึ่งไปถึงจุดนั้นค่ะ เดินไปต่อไม่ได้ค่ะ เพราะว่า โขดหิน นะคะ โขดหินตรงนั้นนะคะ เดินไปต่อไม่ได้ค่ะ แม่บ้านก็เดินกลับ เดินกลับบ้าน เดินกลับห้องค่ะ ขอนไม้หรือโตหยังเนี่ย มันขอนไม้หรือว่าโตหยังเอ้ยนี่ คือเป็นจั่งซี้ ถือกับน้ำกระเพื่อมกระเพื่อมเนี่ยค่ะ เนี่ย เนี่ย สรุปขอนไม้ค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ย เห็นแม่ปางตกใจหมด แม่ปางตกใจหมด เดินคนเดียวด้วยค่ะ เดินออกกำลังกายนะคะ รอบๆทะเลสาบ ตกใจหมด สองพ่อลูกเดินสำรวจ
Walking back down the rocks here instead of just standing in the water.
ตะวันเริ่มออกแล้วค่ะ ตะวันแสงตะวันเริ่มออกแล้ว เดี๋ยวแม่บ้านจะพาสองพ่อลูกไปดูขอนไม้ที่แม่บ้านคิดว่าตัวจะเข้ค่ะ แม่บ้านถ่ายรูปไปให้พ่อบ้านกับน้องณลินดู พ่อบ้านค้ำแม่บ้าน พ่อบ้านค้ำแม่ปาง นางพามาดูจะเข้ โอ้ค้ำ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 แม่ปาง
What is she talking?
My crocodile still there, Daddy.
Is Maine good for clamming?
Uh, yeah, but not in a lake.
ณลิน enjoy ณลิน enjoy ณลิน enjoy enjoy แดดเริ่มออกแดดดูมองเห็นท้องฟ้านิดๆแล้ว โอ้มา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 
Yeah,
โอ้
that's not good.
Oop, how able do that?
I have to.
Oh, go for. Ooh, nice.
I just did one.
Did you skip it?
พ่อบ้านจะเอา ไข่แยกออกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ
Did it skip?
จะเอาเรือออกแล้ว
What's this?
แดดเริ่มออกแล้วค่ะ โอ้ nice แดดเริ่มออกแล้วค่ะปะเดี๋ยวเตรียมคายักเรือออก ลงชมวิวริมทะเลกันค่ะ ทะเลสาบกัน ค่ะ
What's that? Yeah, I think so. It's a good time. It's not too hot right now. So warm, but not too hot.
เออ แล้วน้องณลินก็เห็นหอยแล้วค่ะ เห็นหอยตัวแรก เอาขึ้นมาลูกหยิบขึ้นมา
I don't want to grab it. It has a thing sticking out of it.
Daddy เมา darling that fun โอ้ย่านเนาะฝรั่งน้อยย่านนะ
Mm. Tell Daddy. Get Daddy.
โอ้ Daddy busy get the boat ready.
Get Daddy. Get him.
เอ้ยนะอยากอ้างอยากอวดพ่อ ที่ละได้หอยแล้วตัวหนึ่ง หอยแมงภู่ตัวแรก หอยแมง ภู่ ตัว แร
My butt is wet now.
ก โอ้ย หอยแมงภู่ตัว แรก
Wait, where is it? Can I see?
Ready, my love? สองพ่อลูกช่วยกัน
Not too hard.
เป่าลมเรือ นะคะ
Fast all the way down, all the way up.
เป็นเรือลมค่ะ
Keep going up.
เดี๋ยวเราจะเอาลงบันไดนี่ไปค่ะ เขามีใครอยากให้แต่แม่บ้านบ่ใส่ค่ะ แม่บ้านเอามาเองค่ะ เรียบร้อย แคนูของเราพร้อมออก Ready, Princess?
Mm-hmm.
พร้อมค่ะ เราพร้อมบ้านใส่นี่เรียบร้อย กลัวค่ะ เพราะว่าทะเลสาบกว้างขวางแม่บ้านกลัว บ้านเลยใส่เสื้อชูชีพไปก่อน พร้อม เราออกมาไกลจากบ้านพักมากแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ
Out here, these boats don't look that big.
นั่นนะนาริน นารินให้นารินพาย
Bigger in the uh, living room, right?
ฮะ
Yeah.
นั่นนะที แรก
Can we rest?
ไปแล้วประมาณจะไป island ตรงนั้นนะคะเพื่อนๆค่ะ จะไป island ตรงนั้นค่ะ นารินให้นารินพาย โอ้ยค่ะนะบรรยากาศรอบๆค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ ออกมากลางทะเลสาบก็จะประมาณนี้นะคะ นะประมาณ
Stop.
เรามาครึ่ง ครึ่งแม่น้ำทะเลสาบแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ดูนค่ะ ไกลมากค่ะ ดูค่ะ เราออกมาไกลมาก ให้นารินพายเรือให้
The next side here.
Yeah, that's ex daddy over there.
My arm is getting tired.
Uh,
Oh, my, my ears are getting tired from you going.
Apple arm tired already.
My arms are getting tired. My arms.
Nobody cares about you.
<laughs>
My ears are getting tired. Slippery for the water.
มาไกลมากค่ะ มากลางทะเลเลยทีเดียว ทะเลสาบ มาถึง island เรียบร้อยค่ะ island ข้างหลังเนี่ย เดี๋ยวจะกลับเข้าที่พักค่ะ ดูนู่นเห็นริบลี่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 นู่นนะคะเพื่อนๆค่ะริบลี่ริบลี่นู่นนะ ว้าว very far เลย daddy
Mm-hmm.
เรามาไกลมาก
Yeah, pretty far.
เราออกมาครึ่งครึ่งครึ่งเลยค่ะ ไกลมากค่ะ สุดขอบหูขอบตาเลยทีเดียวเราไปไม่ถึงนะคะเพื่อนๆค่ะณลินเหนื่อยเลยมาทางนี้ก็จะเป็นเลียวเห็นหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะเนี่ยเออณลินกัดอันนี้ ค่ะ
I think it died.
Let go honey let it free let it free go Let it free you want show daddy
Uh, let me let ah.
He bite though you know that
Because it felt like one just bit me.
เราเอาคาโนมาถึงฝั่งเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ มาถึงเลยค่ะ ที่จอดพอดีค่ะ โอ้ย เสียงเฮาแงบแงบเลย เสียงเหนื่อยแงบแงบเลย <laughs> ประมาณก็เอาเขาฟังเหมือนกันค่ะนะเดี๋ยวเราจะไปทำอาหารเที่ยงกันค่ะ ออกกำลังกายพายคาโนเล่นน้ำเรียบร้อยค่ะเนี่ยค่ะเล่นน้ำเดี๋ยวพ่อบ้านเอานี่ขึ้นไปเก็บค่ะคาโนขึ้นไปเก็บโอ้ยสนุก fun เลย daddy
I made a dirt cloud.
Dirt cloud.
พูนแม่บ้านไปถึงนู่นนะคะคุณเกาะ island ตรงนู่นนู่น ค่ะ
There's a boat over here.
Yes lovely
Can I?
Careful though careful hook
Get the
the back hook the back
yeah, I got the bag hooked on the rock.
Go ahead ช่วยนี่เราทำอาหารกินเองนะคะ พักเที่ยงแม่บ้านทำแซนด์วิชง่ายๆค่ะ แซนด์วิชนะคะแล้วก็เฟรนช์ฟรายค่ะ เขามีครัวให้เราค่ะอยากมาเหนื่อยๆกินแซนด์วิชนะแซ่บเลยค่ะเพื่อนๆค่ะสองพ่อลูกนั่งกินนอกบ้านเฟรนช์ฟราย <laughs> อาหารง่ายๆ กินอาหารเที่ยงเรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะออกไปตลาดซีฟู้ดไปซื้อลาบเตอร์แล้วก็ซื้อหอยซื้อพวกซีฟู้ดมาทำอาหารเย็นกินกันในบ้านหลังนี้วันนี้ค่ะ เย็นคืนที่สองเนาะค่ะเนาะโบสขึ้นมาเรียบร้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาดูภาพบรรยากาศอีก พรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่จะอยู่บ้านหลังนี้นะคะ เพื่อนๆที่รักค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราก็จะเข้าไปในตัวเมืองของเมนเนาะค่ะ จะไปลงเรือชมว่า ปลาแวว ปลาหยังละบ้านเฮาเรียกเนาะค่ะเนาะเว้าบ่ถูกแล้วก็จะพาลงเรือ อ่า ตบ เบ็ดกุ้งลาบเซอร์กุ้งมังกรค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะพี่ๆเพื่อนๆที่รักค่ะ เจอกันคลิปหน้าพรุ่งนี้ค่ะ แม่บ้านก็จะ เอาภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมคือเก่าละค่ะ คลิป ชีวิตประจำวันปกติค่ะ แค่เปลี่ยนสถานที่แค่นั้นค่ะ ก็มาที่ จังหวัดเมนเฉยๆค่ะ เนี่ย เย็นนี้แม่บ้านจะเก็บภาพบรรยากาศจะ ก่อไฟย่างขนมกินกันทำอาหารกินกันเนาะค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ เพื่อนๆที่รักค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามา support และให้กำลังใจแม่ปางและน้องณลินตลอดทุกคลิปที่ลงเนาะค่ะ นี่ค่ะ บ้านพักตากอากาศเราเช่าเขาอยู่นะคะ เพื่อนๆค่ะ เราเช่าเขาอยู่ค่ะ บาย